มสามก็ติดอีกเหมือนกัน อ่ะดูค่อยๆเขาให้หา dy by dx มีอะไรไหมลูก
ไม่มี
ไม่มี อ่ะ เพราะนั้นก้อนนี้หนูต้องเป็นอะไร dy by d อะไร
อี ที
dt ก้อนนี้ต้องเป็นอะไร dt by d
เอ็ก
dx ใช่ไหม ทีนี้หนูจะดิฟก้อนนี้เนี่ย มันเป็นหารกันอยู่ถูกไหมลูก หนูก็ต้องไปท่องสูตรหารใช่ไหมก็คืออะไร ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองอ่ะ ล่างดิฟบนลบบนดิฟล่างส่วนล่างกำลังสองอ่ะเขียนสูตรไว้ก่อนเผื่อใครลืม ล่างก็คืออะไรหนึ่งลบ t กำลังสองรอบใช่ไหม ดิฟบนดิฟบนเหลือเลขสองลบบน ดิฟล่างดิฟล่างดิฟหนึ่งได้ศูนย์ใช่ไหมดิฟก้อนนี้กลายเป็นอะไรลบสอง t ใช่ไหมลูกใช่ไหมส่วนด้วยล่างกำลังสองนะแล้วหนูก็จัดรูปนิดนึงกลายเป็นสองลบสอง t กำลังสองใช่ไหมคะก้อนนี้คุณลดลบจะลบเป็นบวกเนาะก็กลายเป็นอะไรบวกสี่ t กำลังสองใช่ไหมอ่ะกระจายกำลังสองไปสมบูรณ์หน่อยหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมครูค่อยๆไปนะไอ้นี่รวมกันได้กลายเป็นเท่าไหร่หน้าตาแบบนี้ข้างล่างก็จัดรูปกลายเป็นหน้าลบสอง t กำลังสองบวก t กำลังสี่เนาะอันนี้คือ diff dy by dt เก็บไว้อ่า dt by dx อันนี้ง่ายตอบเลยลูก
สอง
สองค่อยๆไปนะไปไม่ทันบอกช้าไปเปล่าอยากให้เร็วกว่านี้ก็ได้นะ
อย่างนี้นะครูกำลังดีเลยเยี่ยมเลยเยี่ยมเยี่ยมเลย
บางคนบอกครูขามันช้าเกินไปมาซิบบอกครูได้นะครูปรับสปีดให้ได้หมดหนูอยากเอาแบบเทอร์โบก็ได้หรือจะเอาเต่าเรียกพี่ก็ได้นะ อ่ะเขาต้องการหาอะไรลูก dy by dx ต้องใช้กฎลูกโซ่ใช่ไหมอ่ะขึ้นต้นด้วย dy ก็คืออะไร dy by dt ตรงนี้ก็เป็น dt by อะไร dx ใช่ไหมอันนี้คือโซ่เชื่อมใช่ไหมถูกไหมอ่ะลอกมา dy by dt ลอกลอกลอกก็เป็นอะไรสองบวกอะไร สอง t กำลังสองส่วนด้วยหนึ่งลบ สอง t กำลังสองบวก t กำลังสี่ใช่ไหมคูณกับ dt by dx ก็คือเลขสองอ่าเพราะนั้นถ้าครูไม่อยากให้ติด t ครูต้องไปทำไงกับมัน
ทีแทง
ครูเอาสองคูณเข้าก่อนก็ได้จัดรูปก่อนเอาสองคูณเข้าครูถามก่อนเวลาใครอยู่ม .หก นะคูณแบบนี้นะสองคูณเฉพาะข้างบนหรือคูณทั้งบนทั้งล่าง
ทุกวันอย่างเดียว
เออคูณทั้งบนอย่างเดียวครูถามไม่ใช่หรอกมันมีที่เนี่ยเรียนไปเรียนมานึกออกไหมคูณตึงบนตึงล่างอ่ะด้วยความแบบม .หก อ่ะความรู้มันนักอ่ะจนมันมันเบลออ่ะมีนะหนูไม่ใช่ไม่มีนะทำไปทำมาอย่างเงี้ยบางคนอ่ะ
ใช่ใช่ครูเขารู้หนูสอนเจอ
อย่างเงี้ย บางคนทำไปทำมานะเด็กเก่งนะไม่ใช่เด็กไม่เก่งนะเด็ก สามจุดเก้า สี่จุดนะทำไปทำมาตอนสอบโควต้าทำข้อสอบโควต้ากับครูอะแทนที่กระจายกำลังสองสมบูรณ์เมื่อกี้ก็ถูกใช่ไหมเออมันเบลอร์อ่ะมันเบลอไม่ได้ว่านะมันอย่างเงี้ยมันเบลอได้โหไม่ใช่เบลอไม่ได้อย่างเงี้ยเหมือนกันที่บางคนเนี่ยคูณแบบนี้ไม่ได้นะคูณแต่ข้างบนนะคะเบอร์มันเบลอไม่เป็นไรจัดรูปก่อนกลายเป็นอะไรสี่บวก สี่ t กำลังสองใช่ไหมใครอยากจัดรูปหนูเอา t ไปแทนด้วยอะไรครูบอกแทนนึกแล้วเด้อขี้ค้านแล้วนะอ่าก็จัดแบบเนี้ยเยอะไหมเยอะนะแล้วก็อ่ะเขียนให้มันเนียนๆนี้ก็แทน t เท่ากับหนึ่งบวก สอง x ใช่ไหมลงไปในนี้ก็กลายเป็นแบบนี้หนูไปกระจายต่อเองนะลูก
โอ้เจ็บเลยมึงหนีขี้เก่งจังเนี่ย
ข้อสาม ได้ไหมได้ไหม
ไม่สองบ้างไอ้
มาข้อที่หาอะไรลูก dy by dx ก้อนนี้หนูได้อะไรลูก dy by dt ก้อนนี้ได้เป็นอะไร
ไปไหน
dx by dt ใช่ไหมฟังก่อนฟังก่อน ได้แบบนี้ใช่ไหมคิดแบบนี้ใช่ไหม อ่ะกลายเป็นอะไรอ่ะช่วยหน่อย dy by dt ก็กลายเป็นอะไรลูก แปด t ลบแปดใช่ไหมก้อนนี้ก็กลายเป็นอะไร สี่ t กำลังสามลบสี่งงไหม งงไหมดิฟมาแล้วนะงงเปล่า
พูดคำว่าอะไร
งงเปล่างงเปล่า อ่า
กู
อ่า
เก็บใช้ก่อน
กลายเป็นอะไรลูก
ไม่แค่ไม่แค่
dy by d อะไร
อยู่บ้าน
dt ถูกไหม
พอมาแบบ
ฟังก่อนฟังก่อน
แล้วมันคือ
อ่า dy by dt ใช่ไหม
แต่ไปซื้อยา
ทีนี้มันก็ต้องเป็นอะไรโซ่เชื่อม
ปวด
โซ่เชื่อมก็ต้องเป็นอะไรลูก
แม่
dt by d อะไร
ไม่บอก
dx ใช่ไหม
ไม่
ฟังก่อนจ้ะพร้อมยัง
ไม่เหรอ
dt by dx ทันไหม dy by dx ไม่มีหนูมี dy by dt เขาเขียนมาถูกไหม ลงท้ายด้วย dy เออลงท้ายด้วย dt มันก็ต้องขึ้นต้น dt ถูกไหม แต่ทีนี้ในตอนนี้ในโจทย์หนูอ่ะหนูมี dx by dt ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะ แต่ตรงเนี้ยหนูเขียนให้มันถูกหลักกฎลูกโซ่ก่อน โอเคก่อน อ่ะ dy by dt ทีนี้ในเนี้ยหนูไม่มี ตรงเนี้ยมันไม่ตรงเห็นไหมตรงเนี้ยมันไม่ตรงกันถูกไหมหนูทำยังไง
ทำให้
เออกลับถูกเปล่า กลับใช่ไหม หนูอยากให้เป็น dt by dx อ่ะแต่หนูมี dx by dt หนูว่าทำไง
หัวเราะ
ปีนหัวปีนหางมาถูกไหมลูกงงไหม ก้อนนี้ลอกมาก่อนเป็นอะไร
หัวเราะอะไรวะ
แปด t ลบแปด
หัวเราะ โอ้ไม่เห็นฟันเลย อะไรหัวเราะไม่หัวเราะแบบไม่เห็นฟันเลย
อ่าตรงนี้ก็กลายเป็นอะไร
หัวเราะใครวะ
ตรงนี้กลายเป็นอะไรหนึ่งส่วนอะไร
หัวเราะกูอ่ะ
หนึ่งส่วนอะไรงงไหม
หัวเราะกลับแม่งเลยปะ หัวเราะกลับ
ฟังก่อนฟังก่อน
ไม่ หัวเราะกลับแม่งเลยเนี่ยเลย
อ่ะ
แกกลัว
dx by d อ่ะครูเขียนตรงๆนี้ก่อนตรงนี้งงไหม
มันหัวเราะกูกูว่ากลับแม่งเลย
ถามก่อน
เราไม่เนี่ย
ฟังก่อนฟังก่อนงงเปล่า งงเปล่า
พูดใหม่ก็ได้
เนี่ยมัวคู่เลย
โอ้
มัวคู่ก็ได้เดี๋ยวคู่แม่
เดี๋ยว เดี๋ยวครูตัดกูนอนะ
อ๋อ
d dt by dx อันนี้ตามตามสูตรกฎลูกโซ่เนาะแต่ว่าในมือหนูไม่มีถูกไหมลูกพอไม่มีเสร็จปุ๊บหนูก็ต้องเหมือนสลับใช่ไหม ใช่ก็ หรือบางคนไม่เขียนตรงนี้ก็ได้บางคนไม่เขียนมาทางนี้ก็ได้บางคนอาจจะเขียนอย่างนี้เลย ก็เป็นอะไร แปด t ลบแปดใช่ไหม แล้วหนูไม่มีตัวนี้แต่หนูมีก้อนนี้หนูสลับตัวท้ายก็กลายเป็นหนึ่งส่วนอะไร สี่ t กำลังสามลบสี่ t ก็ได้ โอเคก่อนทันไหมก็คืออันเดียวกันตัวนี้ อ่ะเดี๋ยวมาเขียนข้างล่างแล้วกัน
โอเค
แปด t ลบแปด
เดี๋ยวนี้
พรุ่งนี้เว้ย
เดี๋ยวพรุ่งนี้กับพรุ่งนี้ พรุ่งนี้มาเรียนได้เลย
อ่ะ แต่บังเอิญเนี่ยข้อที่เขาถามว่า
ไม่สอนพรุ่งนี้เขาเรียน
t ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่เมื่อ t เป็นเลขศูนย์ เพราะฉะนั้นเนี่ยหนูต้องนั่งเสียเวลาเปลี่ยนให้เป็น x ไหมลูก ไม่ต้องเพราะว่า